เย็ดแม่
วันนี้เราไม่มีขาตั้งกล้องว่ะเจ๊บใช่ไหม
ใช่
เพราะว่า
บอกเขาเลยเหรอ
บอกเลยว่าเราไม่มีขาตั้งกล้องวันนี้คลิปมันจะสายไปหน่อย
อ๋อโอเค มันจะสายแต่ว่าจะพยายามให้มันสายเหมือนเดิม
เออ โอเควันนี้จะมาเป็น retro
ไอ้เหี้ยหัวล้อปุ๊บต้องเข้าสายเลย
ไอ้เหี้ย
อ่ะมา
โอเควันนี้จะเป็น retro
ดีโท
retro fight ใช่ปะ
ดีโทไฟ
ที่กำลังเป็นที่นิยมในช่วงนี้
อ่า พี่เดียวเลยมาจัดอะไรให้ดูวันนี้
ก็จะเป็นรอยัลอีกแล้ว
โอ้
รอยัล retro นั่นเองนะน้องๆทุกคนก็จะเป็นรอยัลเอ่อซิงเซฟกับมาเจสตัวแรกเป็นตัวเริ่มตัวนี้ตัวคนเด่นคนดีคนดังคนเดิม
นะ เป็นเกาเบรฟ
ก็คือว่าถ้า boost ให้กับ unit ที่มีว่าบัตเตอร์ตี hit คุณจะสามารถ search กอง unit ที่มีว่าบัตเตอร์ขึ้นมือได้
โอเค
เป็นไง
ใครใช้ตัวอื่นได้ไหม
ได้
แนะนำตัวอะไร
แนะนำก็น่าจะเป็น
อ้าว ไม่มี
<laughs> แนะนำเหรอ
แนะนำตัวนี้
ตัวทิ้งจั่วก็ได้
อ๋อ
ตัวตัวทิ้งจั่วรอย่อ
ต่อไปฮิวเอเลน
ต่อไปฮิวเอเลนสี่ใบ
สี่ใบ ต้องฮิวเอเลน
ต้องฮิวเอเลนเท่านั้น แล้วก็
ต่อไป
ตัวนี้คริหมา
ขี้หมาสี่ใบ
สี่ใบมันบอกว่าถ้า Blaster Blade Original Name ตีเสร็จคว่ำหนึ่งเอาเอาตัวนี้กลับใต้กองงัด Blaster Blade ตัวนั้นขึ้นมาตีต่อไปแปะหัวแตกตาย
อ่า โอ้
โคตรเท่ไงเจ๊
เท่ ต่อไป
แล้วก็คิยัสโซบวกสามพัน
ไม่เข้ากล้อง
อ่ะคิยัสโซสามพัน
อ่า
แล้วก็คีอะไรก็ได้อีกสามใบ
ทำไมไม่ใส่นู้นสี่
ตัวไหนตัวนี้เหรอ
ตัวข้างๆอ่ะ
ตัวนี้เหรอ
ตัวข้าง
ตัวนี้นะ
ตัวฟอยเออ
เพราะว่าเรามีฟอยล์แค่สามแต่ว่าให้ใส่สี่
โอเค โอเค
เพราะว่าเอาเข้าโซก็คีสิบ
แนะนำเป็นเอโปนา
ฮิวสี่ นำเป็นเอโพนา
เอโปนาฟอย
เอโพนาฟอยต่อไปก็เป็นดอสองดอต้องการโซ
อ่า
ก็คียโซก็ใส่ดอโซก็ใส่ก็เป็นดอยัสโซสามพัน
โอเค ก็โซให้ซิงเซฟ
ใช่ก็จะเป็นก็จะเป็นคีสิบดอสองฮิวสี่
ต่อไปเป็นอะไร โอ้
ต่อไปเป็นเกรดสิบล้านว่ะ
แค่สิบล้าน
พีจีไงแดมวะ
เฮียแดมสี่
ก็คือมีตัวเองในดรอปลงมาไงแดม
เออ ใส่
ใส่สี่ใบแล้วกันอ่ะ หมามันบอกว่าถ้ามัน boost hit หรือมันตีฮิตเออเปิดเจ็ดแล้วก็หาหา unit มีว่าบัตเตอร์เอาตัวนี้เข้า soul ด้วยก็เพิ่ม soul ได้
อ่า เข้าโซก็เพิ่มโซ
ถูกต้องถูกต้องต่อไปตัวนี้วะ
สวยแดมของดีของดัง
ตัวไงแดมมันบอกว่าถ้ามัน boost
บูเฮียยืน
ถ้าเอ้ยถ้ามันถ้าบัตเตอร์เบด original name ลงมาบนหน้ามันมันได้ไงแดมใบหนึ่งถ้าเป็นการบัตเตอร์ใส่สี่เพราะเราจะมาเล่นกับริวด้วย
ไอแดม อ๋อ
ต่อไปเป็นตัวนี้ตัวเด่นตัวดีตัวดังตัวเดิมแล้วแต่คนชอบนะเพราะมันเท่ก็เลยใส่
อืมมันเท่ที่มีฟอยล์
อ่าแต่เราไม่มีว่ะ
อ่า
เทคคืออะไรเจ๊กูจำเทคไม่ได้
เทค เทคคือบูท บูท บูทฮิตบรรกาศเนาะ มันเอามือหนึ่งใบลงใต้กองก็จั่วหนึ่งใบก็ทำอะไรต่อหงายแดมหนึ่งใบอ่า
ได้หงายแดมรู้สึก ก็ ใส่สองเขาจะไปใส่ตีหมื่นตีอะไรแล้วแต่แต่มันเท่
ก็หลักๆเอามาเก็บไอ้ซิงเซฟอยู่บนมือ
ซิงเซฟใช่กระจอกหมา
ต่อไปอะไรพี่เดีย
ต่อมาก็จะเป็น Blaster Blade Original Name
สี่ใบ
สี่ตัว
ต้องเป็นอาร์ตไคคุง
ต้องเป็นอาร์ตไข่คุงก็จะเป็นบาร์เตอร์คุง
โอเค เย็ดไหม
สี่ตัวนะ
สี่ตัว
ต่อไปเป็นบัตเตอร์ดาร์กสองตัว
อ่าใครไปใส่สามใส่สี่ก็ได้
ได้อันนี้เผื่อไว้
ใส่สองไว้
อ่า ใส่สอง
อ่า
ต่อไปเป็นบัตเบดซีเกอร์
สติ๊กเกอร์นี้อย่างน้อยก็สักสามใบเนาะ
สามใบ เมื่อกี้ลองเล่นแล้วใส่สองแม่ง
ใส่สองแม่งตกแดมอันหนึ่ง
เออ ตกแดม
แล้วก็หยวนมืออันหนึ่งเฮโซ
ยูเอโซเออ ใส่สี่ใส่สามแล้วแต่ทิกไม่ต้องใช้เนาะ
อืม
เอามารีเจียน
ต่อไป
ต่อไปตัวเด่นตัวดีตัวดังตัวเดิม
ริวขึ้นต้นเกมก็โหดร้ายเหมือนเดิม
แต่แต่ว่ากูเล่นทุกครั้งไม่เคยขึ้นเลยวะ
ไม่ขึ้น
อ่า
พอขึ้นแล้วได้กดไหม
ไม่ได้กด
กดทิ้งเซฟ
กดถึง save
โอเค
text ก็คือถ้ามันถูก boost ด้วย หมาส้มกับขี้หมา มันสามารถ
อ่า
บวกสามพัน
แล้วก็ตีเสร็จ
ตีเสร็จความหนึ่งเอามันเข้า soul หาบัตเตอร์เบดตัวไหนก็ได้
อ่า
ไม่ fix ว่าเป็น original name หามาตัวนั้นตีสิบสองก็คือบวกสามพันโคตรดี โคตรเด่น โคตรดัง
ก็เพิ่มโซอีกแล้ว
เพิ่ม soul ต่อไปเป็นตัวหล่อเท่ซิงเซฟ
ต่อไป ซิงเซเวอร์
ซิงเซเวอร์สี่ตัว
กับ
กับมาเจสสามตัว
อ่า มาเจนก็เพิ่มโซให้ซิงเซฟเนาะซิงเซฟคืออะไรพี่เดีย
ใช่ ซิงเซฟก็คือมันบอกว่า ตอนมันตีใช่ไหมมันจะบวกสองพันแล้วก็เทคเมื่อมันตีเสร็จคว่ำหนึ่งเอ้ยคว่ำสอง soul สามทิ้งมือสองใบ เอาตัวมันจากกองอะลงมา ride
โอ้
ก็คือพอ ride เสร็จเอาบัตเตอร์เบดที่อยู่ใน soul อะตัวเนี้ย
มาเจียนต่อ
ลงมาเจียนเว้ย
อ่า
อ่าเนี้ยทำเรื่อยๆตาม
ก็ทับทับทับเรื่อยๆแต่ว่า
dam
พอแวนตีปุ๊บได้อะไร
ได้ได้ซิงเซฟว่ะไอ้เหี้ยนั่นแหละประมาณนั้นประมาณนั้นเอาเอามาปิดก็ได้
ได้ซิงเซฟโอเค งูโอเค โอเค
หล่อเท่นะต่อไปก็จะเป็นตัวนี้มันบอกว่ามันตีหนึ่งหมื่นมันบอกว่าถ้ามีบัตเบดบัตดาร์อยู่ใน soul บวกหมื่น
อืม
เอ้ยถ้ามีบัตดาร์บัตเบดอยู่ใน soul อ่ะมันจะบวกสองพันบวกคิแล้วก็ตอนมันตีสูบบัตดาร์บัตดาร์กับบัตเบดเข้า
บวกสองพัน อ่า
soul บวกหมื่น
อ่า
อ่าก็เท่ากับตัวนี้ตีสิบสองสองคิยืนใน turn เพื่อนก็ยืนสิบสอง
อ่า
โคตรเก่งเลย
เก่งเก่งโดนตีสองทีทั้งคืนก็ใช้ได้อยู่
ใช่
เนี่ย
ก็เป็นไงบ้างสำหรับมาเจสที่มาวันนี้กล้องกล้องนี่อาจจะกากหน่อยเพราะว่าเราเราลืมเอาขาตั้งกล้องมานั่นเอง
ลืมเอาขาแล้วกล้องเอามาไหนขากูเนี่ยเอามา
เออ เจ๊มีอะไรอยากฝากถึงคนที่เล่นรีโทไหม
ฮะ ไม่มีอะไรจะฝากแต่ว่าเดี๋ยวจะถ่ายคลิป Chaos ต่อไป
อ่า
อ่า
ก็คือก็ยังกากเหมือนเดิมยังสายเหมือนเดิม
โอเคก็ไหนๆก็มี แข่งรีโทเนาะเราก็มีคลิปจะลงก็เลยมาถ่ายรีโทโอเค
ใช่ โอเค bye bye
ปิด ปิดยังไงปิด
ปิดแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
นี่นี่
เออเอออย่างนั้นอย่างนั้นเท่ชิบหาย เท่ชะมัด